เอ้ย
ไปที่รักกลับบ้าน
เอ้ย คุณเป็นใครเนี่ยปล่อยฉันนะมันทำแบบนี้ทำไมนะฮะ
เฮ้ย นี่มึงเป็นใครเนี่ยไม่ยุ่งกับแฟนกูทำไมฮะ มึงทำบ้าเหรอ
ฉันบอกให้ปล่อยไง นี่คุณทำบ้าอะไรของคุณเนี่ย
เฮ้ยหยุด ไม่หยุดผมจูบแล้วดิ
ฉันเดทกับแฟนฉันอยู่ดีคุณลากฉันออกมาทำไมอะฮะคุณเป็น
หุบปากเอาดูนี่ สังคมสมัยนี้มันน่ากลัวหัดระวังตัวหน่อยก็ดี
เอ้าเฮ้ยคุณเดี๋ยวดิคุณเมื่อวานอะฉันนัดเดทกับไอ้เมินแต่มันจะวางยาฉันไอ้แกฉันอุตส่าห์ไว้ใจมันอะคิดแล้วโคตรเจ็บใจเลยว่ะ
แกจะบอกว่าที่แกรอดจากไอ้เมิ่นมาได้เพราะว่ามีอัศวินขี่ม้าขาวมาช่วยไว้ว่าแต่เขาเป็นใครอ่ะหรอวะแก
ฉันไม่รู้เลยว่ะฉันไม่รู้ว่าเขาเป็นใครอะ ตอนที่ฉันอยู่ใกล้เขานะ ฉันรู้สึกอบอุ่น รู้สึกปลอดภัย แก หรือว่าฉันเจอนะคุณแล้วจริงๆค่ะแก
ถ้าแกกับเขาเป็นคู่แท้ ฉันเชื่อนะ ว่าสักวันอ่ะแกต้องได้เจอกันอีก
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
นี่คุณอีกแล้วเหรอ
คุณช่วยฉันไว้อีกแล้วอ่ะ
ผมคงเป็นตัวซวยของคุณมั้ง เจอกันสองครั้งมีเรื่องสองครั้งเลย อ่ะ กระเป๋าคุณ
เดี๋ยวก่อนสิคุณ คุณเดี๋ยวก่อนสิคุณคุณ
หน้าตาก็ดีทำไมซุ่มซ่ามอย่างนี้เนี่ย
ฉันเจ็บข้อเท้าอ่ะคุณสงสัยเท้าจะพลิกอ่ะ
เดินไหวไหมเนี่ย งั้นเดี๋ยวคุณขี่หลังผมไปแล้วกัน เดี๋ยวผมไปส่ง เดี๋ยวคุณนั่งพักตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณชื่ออะไรหรอ ฉันยังไม่รู้จักชื่อคุณเลยอะ
ผมชื่อโอ๊ต
ฉันชื่อดาวนะ คุณมีแฟนหรือยัง
เคยมี แต่มันก็ทิ้งผมไปคบกับคนที่รวยกว่า
ฉันอะไม่เคยสมหวังกับความรักเลยนะ รักใครก็มีแต่ผิดหวัง คุณรู้ไหม ฉันเองก็อยากจะเจอรักดีๆสักครั้งในชีวิตเหมือนกันนะ
สักวันก็คงเจอรักดีๆแหละ
ฉันเจอแล้วล่ะ
ขอให้รักครั้งนี้เป็นรักที่ดีที่สุดสำหรับคุณแล้วกัน
ถ้าฉันบอกว่าคนคนนั้นคือคุณน่ะ คุณเชื่อไหม
คุณจะบ้าเหรอ แล้วเพิ่งเจอแค่สองครั้งเองนะ
ฉันรู้สึกว่า ตอนที่ฉันอยู่กับคุณน่ะ ฉันรู้สึกปลอดภัย รู้สึกอบอุ่น เรามาคบกันดูไหม
นี่ถ้าคุณไม่บ้าผมก็ต้องเพี้ยนแน่ๆเลย
แต่ฉันชอบคุณจริงๆนะ เราเป็นแฟนกันนะ คุณไม่ตอบ ถ้าอย่างนั้นก็แปลว่าตกลงนะ เราเป็นแฟนกันแล้ว ต่อไปเนี้ย คุณต้องดูแลฉันให้ดีๆนะ